สวัสดีครับ ผม bomzaghi4 นะครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ฟุตบอลนัดพิเศษอีกครั้งหนึ่งนะครับใน FIFA Online 4 นะครับ แมตช์นี้เนี่ยก็หลายคนเรียกร้องกันเข้ามานะครับ อยากจะให้ทำ คลิปการแข่งขันระหว่างฟูลตำนานมาดริดนะครับ ผมก็เป็นยุคกาลาติกอสส่วนหนึ่งด้วยนะครับ มาดูรายชื่อของมาดริดกันก่อนครับ นี่ฮะผู้รักษาประตูเป็นอิเกกาซิยาสครับ คู่เซนเตอร์แบ็กเป็นเฟอร์นันโดเอโรครับยืนคู่กับฟาเบโอคันนาวาโลนะครับแบ็กซ้ายโรเบโตคาร์ลอสนะครับแบ็กขวาอิเดมิลิเตานะครับมิดฟิลด์ตัวรับนะครับ โค้ชมาเกเรเล่นะครับมิดฟิลด์ตัวรุก 2 คนซินิดิซีดานกับกาก้านะครับผมมิดฟิลด์ฝั่งซ้ายนะครับหลุยฟิโก้ฝั่งขวาเดวิดเบคแฮมครับหน้าเป้าก็เป็นโรนัลโดอาร์ไนนะครับเจอกับ รวมตำนานอาร์เซนอลครับปืนใหญ่ฮะ มาดูแผนกันก่อนนะครับอาร์เซนอลมากับแผน 4-2-2-2 นะครับผู้รักษาประตูเป็นยาเลมันครับคู่เซนเตอร์แบ็กเป็นโซแคมเบลบิ๊กโซครับยืนคู่กับบาการีซายานะครับแบ็กซ้ายแอชลีย์โคครับแบ็กขวาคิวกิชี่นะครับมิดฟิลด์ตัวรับ 2 คนเอมานูเอลเปอร์ตีครับกับปาติกเวล่ามิดฟิลด์ตัวรุกฝั่งซ้ายลุงเบิร์กนะครับฟิลิกลุงเบิร์กนะครับฝั่งขวาเนี่ยโรแบร์ตปีแรสนะครับหน้า 2 คนนะครับฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นเดนิสเบิร์กแคมป์ครับอีกคนหนึ่งก็เป็นคิงอองลีนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ การแข่งขันในแมตช์นี้ผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไรรูปแบบการแข่งขันจะเป็นเช่นไรนะครับเวลาได้รับชมคลิปการแข่งขันนักเตะตำนานเนาะ โดยเฉพาะใครที่เป็นแฟนทั้ง2ทีมนี้นะน่าจะคิดถึงนักเตะหลายคนนะครับผม นี่เดวิดเบคแฮมนี่เป็น ไอคอนบวก2นะครับ อ่ะ ผู้ตัดสินก็เป็นเปราจิคอริน่านะครับหัวโล้น <laughs> ไม่ใช่นะ เอาละครับทางฝั่งของ Real Madrid เนี่ยก็จะเป็นผู้เคลียร์ลูกเล่นก่อนนะครับบุกจากซ้ายไปขวามากับชุดสีขาวนะครับราชันชุดขาวครับเกมเริ่มครับ ทางฝั่งของอาร์เซนอลก็มากับชุดเสื้อสีแดงนะครับบุกจากขวาไปซ้ายนะครับ ซินิดีซีดานครับวันนี้เป็นจอมทัพยืนคู่เป็นมิดฟิลด์ตัวรุกกับ ริคาโดกาก้านะครับ เป็นบอลของมาดริดครับยังคึงอยู่กับกาก้าไหลมาให้กับโรนัลโดหวดด้วยซ้ายแล้ว ต้องปัดออกไปก่อนครับเยเรมัน ทักทายจังหวะแรกนะครับผู้เล่นของอาร์เซนอลยังไม่ได้สัมผัสบอลเลยฮะ เป็นเยอรมันครับสัมผัสบอลคนแรกฝั่งของอาร์เซนอลนะครับ เราไม่ได้ใช้เดวิดซีแมนนะครับในแมตช์นี้ ลูกเตะมุมครับเบคแฮมโยนเข้าไปแล้ว โถมมงครับมีวิเอล่าครับมาทำลายจังหวะมงของ โรนัลโดนะครับ แม่ก็ได้มีโอกาส ลองยิงไป1ครั้งลองมงไป1ครั้งนะครับสำหรับ โรนัลโดอาร์ไนนะครับ ฉลับเวียร่านะครับยังได้เตะมุมอีกครั้งหนึ่งครับมาดริด เบคแฮมโยนเข้าไปแล้วได้โขกอีกทีหนึ่งครับโรเบโตคาร์ลอสแต่ว่าครั้งนี้เข้ามือยาเลมันครับ รับได้สบายเลยลูกค่อนข้างเบานะครับ เอาละครับอาร์เซนอลจะทำเกมลุกขึ้นมาบ้างครับเดนิสเบิร์กแคมป์ย้อนมาบอลมาอยู่ที่เปอร์ตี ไปด้านขวาครับปีแลสโรเบโตคาร์ลอสครับดวลกันแล้วหลบคาร์ลอสไปได้ครับข้างหน้ามีมาเกเรเล่ลงมาช่วยแล้วสไลด์โอ้โหผู้ตัดสินเป่าฟาวครับมืดไปหมดเลย <laughs> จังหวะ ป้ายโฆษณาสีดำพอดี แม่โดนใบเหลืองไปเลยครับโค้ชมาเกเรเล่ จังหวะโรเบโตคาร์ลอสหลุดไปนะครับพาทายกับโรแบร์ตปีแลสครับต้องเก็บเลยฮะ เก็บก่อนเลยครับก็โดนลงโทษไปก่อนนะฮะใบเหลืองตั้งแต่ต้นเกมเลยครับมาเกเรเล่เวลาที่เหลืออยู่ก็คงเล่นยากขึ้นนะครับเพราะว่านี่เป็นตัวตัดเกมเลยนะ เป็นลูกฟรีคิกทางฝั่งขวาของอาร์เซนอลครับตำนานอาร์เซนอลนะอองลีเนี่ยไปจับลูกนะครับจะยิงเองหรือเปล่าฮะแต่ว่าระยะนี้มันคงต้องเปิดนะครับ เปลี่ยนนะฮะเปลี่ยนเป็นโรแบร์ตปิเลสนะครับ จะเป็นคนโยนเข้าไปด้านในได้โขกครับ <laughs> แต่ก็ได้ออกแรงเหมือนกันครับอิเกกาซิยาส แม่ไว้ใจไม่ได้ครับลูกนี้อองลีฮะกับเวียร่าขึ้น2คนไม่รู้ว่าโดนใครครับ <laughs> แต่ก็ต้องปัดออกไปก่อนครับคาซิยาส อาร์เซนอลได้เตะมุมบ้างครับเป็นลูกเตะมุมครั้งแรกของตำนานอาร์เซนอลครับ เปิดตีจะใช้เท้าซ้าย เปลี่ยนเป็นอองลีครับอองลีโค้งมาแล้วมงคีออกมาก่อนครับ BECKHAM ก็เหมือนทุกๆครั้งนะครับคลิปแบบนี้เรา จะทำเพื่อความบันเทิงด้วยส่วนหนึ่งนะครับทุกคนให้เราเนี่ยหายคิดถึงนักเตะตำนานหลายๆคนนะฮะ อาร์เซนอลยังทำเกมลุกต่อครับเวียร่าไหลมาให้กับลุงเบิร์กได้ยิงลูกนี้มา ต้องออกมาให้ไวที่สุดนะครับอิเกกาซิยาสแต่ว่า ก็ยังเป็นจังหวะได้ยิงของลุงเบิร์กอยู่ดีครับล้มตัวกวาดบอลแต่ว่ามัน ออกกรอบไปครับไม่เข้ากรอบฮะเสียดายเลยแล้วไม่โดนกาซิยาสเซฟด้วยนะครับไม่ได้เตะมุมครับ ยังทำอะไรก็ไม่ได้ครับผ่านไป15นาที กาซิยาสบอลมากลางสนามครับเป็นบอลของมาดริดครับ ซีดานสับไปสับมาแล้วตักให้กับ กาก้าไม่ถึงฮะโดนแนวรับของอาร์เซนอล โอ้โหอาร์เซนอลก็ขึ้นเกมไม่ได้ครับเป็นบอลของมาดริดอีกครั้งหนึ่งครับซีดานทางซ้ายมีฟิโก้ครับเลือกมาที่มาเกเรเล่ครับเคาะกันอยู่ตรงกลางครับซีดาน เล่นกับมาเกเรเล่ครับย้อนกลับมาอีกทีหนึ่งครับด้านขวามีมิลิเตาครับเติมขึ้นมาแทงไปให้กับกาก้าย้อนมาใหม่ครับซีดาน จะแทงไปแล้วก็ติดลุงเบิร์กแล้วครับเอาละต้องระวังจังหวะสวนของอาร์เซนอลครับอองลีขยับไปแล้วครับอองลีไปดวลกับเอียโรครับอองลีสับสับครับอองลีล็อกแล้วเข้าซ้ายปั่น ติดบล็อกครับซีดานต้องลงมาเก็บผลงานตัวเองนะฮะแล้วไปทำฟาวล์ได้ยังไงครับฟอร์นันโดเอียโรโอ้โห เป็นจุดโทษและโดนใบเหลืองไปด้วยครับ ดูภาพช้าครับยังไงครับโดนอองลีโอ้โห ไปเสียบลุงเบิกคว่ำเลยฮะโอ้โหไม่ได้เสียบคนมีบอลนะฮะเอโล โอ้สกัดบอลได้แล้วนะครับแต่เอโลไปเสียบ ลุงเบิร์กครับ เทียรี่อองลีครับดวลกับกาซิยาสอองลีแปเน้นๆครับ1-0ครับกาซิยาสไปโคลังทางกับอองลี โอ้พลาดเลยครับเฟอร์นันโดเอโล เป็นจังหวะพัวพันต่อเนื่องเลยฮะ ไปเสียบคนที่ไม่มีบอลนะครับ เสร็จเลยครับตำนาน Real Madrid นะฮะโดนตำนานของอาร์เซนอลขึ้นนำไปแล้วครับจากลูกจุดโทษของเทียรี่อองลีครับนี่เป็น MC นะครับ มูลค่าก็หมื่น กว่า M นะครับผมสำหรับอองลีคลาสนี้
And the goal for Arsenal in the 24th minute, number 14,
แต่ว่าเวลายังเหลืออีกเยอะครับ
Thierry Henry.
บอลมาอยู่ที่กาก้าตวัดเข้าไปตรงกลางครับโรนัลโด ต้องลงมารับต่ำแล้วมาเกเรเล่ยัดมาให้กับกาก้าตวัดซีดานจิ้มขโมยขโมยได้หรือเปล่าแต่บอลมันทะลักเข้าไปได้ยิงแล้วมาเกเรเล่หวดยิงไปได้ยังไงไม่รู้ครับ โอ้โห ก็เป็นการยิงต่อเนื่องของจังหวะซีดานนะครับแต่ว่าบอลมันทะลักมาหามาเกเรเล่ก็หมุนตัวยิงได้ยังไงก็ไม่รู้ฮะ <laughs> ทำไปได้ครับท่ายากแบบนี้ แต่ก็ข้ามคานไปครับ แม่แล้วเด็กเก็บบอลไม่ส่งบอลให้กับลีมันฮะ <laughs> ส่งบอลช้ามีแบบนี้ด้วยฮะ โยนไปกลางสนามครับกาก้ามงฮะแต่ว่าเป็นบอลของเวียร่า จ่ายไปให้กับอองลีครับด้านขวามีฮะปีแลส speed ไปครับโรเบโตคาร์ลอสวิ่งตามปีแลสไปปีแลสสับแล้วซีดาน turn บอลทะลักมามาเกเรเล่ต้องลงมาช่วยแต่บอลยังอยู่ที่เบิร์กแคมป์ครับบัง คานาวาโลอ่านออกครับเหลี่ยมดีแล้วจะสวนเลยครับมาดริดกาก้า speed ไปฮะ speed มีใครช่วยหรือเปล่า BECKHAM อยู่ไหนครับกาก้าวนย้อนกลับมาก่อน BECKHAM ไม่เติมไม่วิ่งไม่แทงฮะต้องย้อนมาที่กาก้าครับ BECKHAM วิ่งแล้วก็จ่ายมาให้กับเดวิด BECKHAM ครับเปิดด้วยขวาเข้าไปด้านในโรนัลโดขึ้นไม่ถึงครับแม่ไปติดบิ๊กโซ แล้วบอลออกหลังไปนะครับ เป็นลูกเตะมุมของมาดริดครับ เดวิด BECKHAM เจ้าเก่าครับเปิดโค้งๆไปแล้วเอโลได้โขกเหมือนกันครับแต่ แม่มันค่อนข้างเบานะครับไปเข้ามือของลีมันเลยฮะแล้วออกบอลไวครับอองลีตวัดมาเบิร์กแคมป์ครับแล้วยกไปด้านขวาครับไม่ประจำตำแหน่งครับปีแลสหายไปไหนฮะอองลีก็ไม่ได้บอลครับบอลกลับไปเป็นฝั่งของตำนาน Real Madrid ครับแล้วโดนเสียบครับมาเกเลเล่ <laughs> ผู้ตัดสินให้เล่นต่อครับยังเป็นบอลของ Real Madrid ครับ โรนัลโดลงมาเก็บบอลต่ำเลยนะครับ โรเบโตคาร์ลอสโอ้ยโดนเสียบครับลุงเบิร์กเสียบแล้วก็แย่งบอลไปได้ไม่ฟาวด้วยครับปือตีมองซ้ายมองขวาแทงไปให้กับเทียรี่อองลีครับหลุดไปอองลี speed แล้วหวดลูกนี้โอ้โหยิงบดแต่ได้ผลครับ2-0เทียรี่อองลี นี่เต้นเลยเต้นเยาะเย้ยเลยครับเอโลโอ้โหเสียเลยฮะ speed ไปตรงกลางเอโลไม่ทันครับล้มตัวบล็อกก็ไม่ทันครับกาซิยาสก็ล้มไม่ทันนะยิงแบบเลียดๆครับ เลียดแล้วไม่แรงด้วยแต่ก็ได้ผลครับประตูที่2ของอองลีในแมตช์นี้ด้วยครับ โอ้โหสุดยอดครับอองลี เราทำคอนเทนต์แบบนี้เพื่อให้
Goal scorer for Arsenal
พวกเราหายคิดถึงนักเตะตำนาน
in the 42nd minute, number 14,
นะครับ ให้ หลากหลายกันไปนะฮะโดยเฉพาะใครที่เป็นตำนานปืนกับตำนาน
Thierry Henry.
ราชาชุดขาวในแมตช์นี้นะฮะก็ส่งเสียงหน่อยนะครับ ทำเกมลุกขึ้นมาก็โดนดักอีกแล้วครับเรอัลมาดริดโอ้โหงานยากแล้วครับตอนนี้โดนนำไป2ลูก เป็นบอลของอองลีครับ ไปที่ปิแลสแล้วอองลี วิ่งนำทางแต่เลือกมาที่กิวเกชี่เติมขึ้นมานะด้านขวาแต่ เอ้าบอลมันทะลักมาเข้าทางเปอร์ตีครับลุงเบิกถึงหรือเปล่าไม่ถึงฮะ เป็นบอลของเรอัลมาดริดนะครับตอนนี้ทดเวลา4นาทีครับจะทันหรือเปล่าครับเบคแฮมโอ้โหจ่ายไม่ได้ครับต้องวนกลับมากาก้าแล้วหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกครับแม่ โอ้โหโดน อาร์เซนอลนะฮะนำไป2ลูกเลยครับสำหรับตำนานเรอัลมาดริดนะครับเดี๋ยวดู สถิตินิดนึงนะครับ ก็มีโอกาสยิง พอๆกันนะครับ5ครั้งเรอัลมาดริดเข้ากรอบ3ครั้งนะครับแต่ยังไม่เป็นประตูเลยนะฮะส่วนอาร์เซนอลเข้ากรอบไป4ครั้งนะครับเป็นประตู2ครั้งนะครับมารับชมเกมในครึ่งหลังกันต่อครับ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับคลิปแบบนี้ก็รับชมเพื่อความบันเทิงด้วยนะฮะหลายคนขอกันเข้ามาอยากจะเห็นนักเตะตำนานในยุคนั้นยุคนี้นะครับถ้าเกิดในเกมมันมีนักเตะให้เลือกซื้อเนี่ยผมก็จะพยายามจัดทีมให้นะครับมาดูจังหวะบุกของมาดริดก่อนครับหลุยฟิโก้ครับโล่งๆมาทางกาบซ้ายครับแล้วปั่นด้วยขวาอุ้ยมันโค้งไม่พอครับ มีโอกาสได้ปั่นไกลครับหลุยฟิโก้ ดูว่ามีเวลามีพื้นที่ครับปั่นโค้งมันโค้งไม่พอครับแม่อีกคืบเดียวฮะ เสียดายเลยครับหลุยฟิโก้ แมตช์นี้ยืนเป็นปีกซ้ายนะครับ ยังไม่ได้ประตูตีไข่แตกครับสำหรับตำนานของเรอัลมาดริดนะฮะ ก็มีทั้งยุคกาลาติกอสปนๆกับยุคหลังจากนั้นนะครับ อาร์เซนอลทำเกมลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับบอลมาอยู่ที่อองลีไหลไปให้กับเฟลิกซ์ลุงเบิร์กครับดวลกับมิลิเตาลุงเบิร์ก speed ไปริมเส้นสับแล้วมิลิเตาวิ่งแซงแย่งกลับไปได้ครับ โอ้ยแต่ว่าต้องรีบบ้างนะครับสำหรับมาดริดเพราะว่าตอนนี้โดนนำอยู่2ลูกนะครับมาเกเรเล่ครับทางขวามีขยับครับ BECKHAM มิลิเตาเล่นกับ BECKHAM ครับบอลอยู่ที่ BECKHAM ครับ โรนัลโดรอ BECKHAM วิ่งครับแต่ว่าโรนัลโดตัดเข้ามาตรงกลางครับริคาโดกาก้าซีดานด้านซ้ายมีหลุยฟิโก้ครับฟิโก้โดนกิชี่กระแทกครับบอลยังได้อยู่ครับหลุยฟิโก้ มาเกเรเล่ทางขวามีมิลิเตาครับแล้วเลือกมาตรงกลางครับกาก้าได้ปั่นอีกทีหนึ่ง เลมัน super save อีกแล้วครับปัดทิ้งออกไป มา โอ้โห ได้ลองยิงกันไป หลายคนแล้วนะครับสำหรับฝั่งตำนานของมาดริดนะฮะ แต่ก็ยังไม่ผ่านมือเลมันแล้วครับ ลูกเตะมุมครับ BECKHAM เปิดโค้งๆมาแล้วเอียโรได้โขกอีกแล้วครับแม่แต่ว่าลูกกลางอากาศเนี่ยกินกองหลังของอาร์เซนอลยากเหลือเกินครับแมตช์นี้ดูว่าขึ้นได้โขกอีกครับแต่ว่ามันโขกไม่ค่อยถนัดครับ ยังตีไข่แตกไม่ได้ครับตอนนี้ผ่านไปครึ่ง1 ชั่วโมงแล้วนะครับ60 นาทีครับ เยอรมันบอมไปกลางสนามครับ ขึ้นโคกแต่เป็นบอลของเรอัลมาดริดครับซีดานแทงมาให้กับโรนัลโดอาร์นายโรนัลโดวนไปวนมาคืนมาที่ซีดานหวดลูกนี้โอ้โหติดเซฟเยอรมันอีกแล้ว แม่ โอ้โหเซฟ เกือบทุกคนเลย <laughs> โอ้โห นี่ได้ลองยิงกันเกือบทุกคนเลยหรือเปล่าครับตำนานของเรอัลมาดริดแต่ก็เซฟได้เกือบทุกคนหรือเปล่าครับเยอรมันเป็นลูกตีมุมอีกครั้งหนึ่งครับเบคแฮมโค้งมาแล้วได้โคกกาก้า มันไม่ได้ผลครับลูกเตะมุม แม่ แต่ก็ยังได้เตะมุมอีกครั้งครับ ได้เตะมุมบ่อยมากครับโอ้โหตอนนี้เปลี่ยนเป็นโรเบโตคาร์ลอสดีกว่าครับเท้าซ้าย เปิดโค้งไปแล้วเบคแฮมขอมง <laughs> บอลมาเข้าทางโรเบโตคาร์ลอสครับคาร์ลอสปั่นด้วยซ้ายทุบอีกแล้วครับเยอรมันตัวซ้ำมีหรือเปล่าแถวสองมีหรือเปล่ายังเก็บได้อยู่ครับซีดานโดนทางฝั่งของอาร์เซนอลดักได้ครับแล้วต้องระวังจังหวะสวนแหละครับแบบนี้มาแล้วฮะเบอร์แคมมีหลุยฟิโก้ครับลงมาช่วยเกมรับเอ้ายังไปขโมยมาได้ครับเบอร์แคมแทงมาให้กับอองลีแหมไม่ผ่านครับ อย่าบุกเพลินนะฮะเดี๋ยวโดนสวนอีกตุ้มหนึ่งเนี่ย 3-0 นี่น่าจะ เก็บกระเป๋ากลับบ้านเลยอะ <laughs> เหลือ20 นาทีครับมาดูจังหวะของโรนัลโดครับสับโยกหลอกแล้วตวัดเข้าไปด้านในครับมีโอกาสกับลุยฟิโก้ได้ยิงอีกทีหนึ่งโอ้โหแต่คุบอยู่หมับเลยครับเยอรมัน แหม ฟอร์มฮอตจริงๆครับวันนี้ยังได้บุกต่อครับมาดริดตอนนี้โหมบุกอย่างเดียวแล้วฮะ มาแล้วลุยฟิโก้อีกแล้ววนวนลุยฟิโก้วนสับครับโยกสับแล้วยังไงโยกสับจะปั่นติดบล็อกครับยังเก็บได้อยู่ครับมิลิเตา ตอนนี้นวดคึงแล้วฮะอาก้ายังไงไม่ยิงครับมาที่โรนัลโดยิงบทติดบล็อกแล้วโรนัลโดซ้ำอีกทีหนึ่งทุบออกไปอีกจากเลมันโอ้โห จะเหนียวไปไหนครับพี่แกเมื่อวานอาบน้ำหรือเปล่า เราไปทำฟาวล์เขาด้วยครับมาดริด แม่ โอ้โหบุกหนักเลยครับตอนนี้อย่างน้อย ไม่ชนะไม่เสมอก็ขอแค่สักหนึ่งประตูก็ยังดีครับ แมตช์แบบนี้นะฮะซีดานครับแทงมาให้กับโรนัลโดหลุดเดียวไปโดนกับเยเลมันติดเซฟอีกแล้วโอ้โหใครก็ยิงเขาไม่ได้ครับแมตช์นี้เลมันโคตรเหนียวครับแล้วต้องระวังจังหวะสวนของอาร์เซนอลครับมาแล้วครับอองลีเจอกับ โรเบโตคาร์ลอสครับแหมเหลี่ยมดีกว่าแล้วแย่งกลับไปได้ครับเอาละฮะต้องบุกหนักอย่างเดียวแล้วครับตอนนี้แพ้กี่ลูกก็แพ้คือกันฮะต้องยิงคืนบ้างครับ <laughs> เสียบอลไปครับกดดันลุยฟิโก้บอลทะลักไปถึงโรเบโตคาร์ลอสครับอ้าว ได้บุกอีกครั้งหนึ่งครับมาดริดซีดานมาเกเรเล่เบิ้ลไปครับโรนัลโดโอ้ยโดนกระแทกครับเสียหลักไปแล้วก็เสียบอลไปครับเป็นบอลของอาร์เซนอลครับอองลีเล่นกับเบอร์แคมป์ครับอองลีแทงมาให้กับเบอร์แคมป์ก็มีมิลิเตาครับดักอยู่แล้ว เวลากำลังจะหมดลงครับเหลือ 2-3 นาทีครับอย่างน้อยมาดริดก็ควรจะได้คืนสักหนึ่งลูกครับจะได้หรือเปล่าครับแบบนี้ กดดันเกินไปครับโดนแย่งแล้วก็เสียบอลไปครับแล้วเป็นจังหวะของอาร์เซนอลครับโยกกลับเข้ามาด้านในแล้วยังไงโยกอีกทียังจิ้มไปแล้วอองลีโอ้ยโอ้โห จุดโทษอีกแล้วครับแต่แล้วแบบนี้เป็นโรเบโตคาร์ลอสครับโอ้โหไปทำฟาวล์เทลลี่อองลีฮะ ดูครับไปกระแทกแล้วมันต่อเนื่องไปสไลด์เฉยเลยฮะ จังหวะอองลีพลิกพอดีนะครับไปเข้าจากด้านหลัง โอ้โหแล้วทดเวลา3 นาทีแล้วด้วยครับ นี่จะเป็นลูกแฮตทริกของเทลลี่อองลีหรือเปล่าครับวันนี้ยิงคนเดียวเลยนะฮะพี่แก หรือว่ากาซิยัสจะแก้ตัวได้ครับกาซิยัสเหยาะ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 แล้วยิงโอ้ยพุ่งถูกทางครับกาซิยัสแต่ว่าเซฟไม่ได้ครับแล้วเป็นแฮตทริกของเทียรี่อองลีฮะ วันนี้พี่แกเหมาคนเดียว3ลูกเลยครับ ดูครับไปถูกทางแล้วนะฮะแต่ว่าปัดไม่ถึงฮะ โอ้โหวันนี้ ตำนานของ Real Madrid พลาดท่าหมดรูปเลยครับวันนี้ โอ้โหแล้วทดเวลา3 นาทีแล้วด้วยนะครับ แล้วฝั่งอาร์เซนอลไม่มีนักเตะไอคอนเลยนะครับแมตช์นี้ ผู้ตัดสินจะให้โอกาสตำนาน Real Madrid หรือเปล่านะครับตอนนี้พอทดเวลาน่าจะหมดแล้วนะครับ แล้วหมดเวลาการแข่งขันครับฝั่งรวมตำนานของปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับเอาชนะรวมตำนานของราชันชุดขาว Real Madrid ไปได้แบบเหลือเชื่อนะครับสกอร์ 3-0 เลยนะครับผมแล้วเป็นแฮตทริกของเทียรี่องลีฮะแต่ ก็ต้องชมเยอรมันด้วยนะครับ super save ลูกสำคัญไปหลายลูกครับ ต้องขอบอลกลับบ้านเลยครับทำแฮตทริกได้สำหรับเทียรี่องลีฮะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครอยากรับชมคลิปแบบไหนทีมแบบไหนอีกถ้าเกิดในเกม FIFA Online 4 มีนักเตะให้ซื้อนะครับผมก็จะพยายามทำคลิปมาให้รับชมกันนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งมาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ